อาย ไอ้นี่มันเป็นใคร ทำไมใช้คุยกับมันทั้งวัน มันมีอะไรดีกว่าพี่ อาย วันนี้พี่ซื้อกับข้าวเจ้าอร่อยมาด้วยนะ อืม แกงมะเขือ แล้วก็ผัดวุ้นเส้นของโปรดอายทั้งนั้นเลย
แค่แกงถุงอ่ะมันจะไปอร่อยอะไร ฉันเบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เงินเดือนพี่อะก็แค่นี้อะแล้วช่วงเนี้ยไอายก็ยังไม่ได้ทำงานด้วย ช่วงนี้เราต้องช่วยกันประหยัดนะ
แล้วทำไมพี่ไม่ไปหางานอื่นทำอ่ะ ทำไมต้องมาเป็นคนงานก่อสร้างด้วย
เมื่อก่อนไอไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
ก็ใครจะไปคิดอ่ะว่าพี่จะเป็นคนงานก่อสร้างตลอดไปอ่ะ
ก็พี่เรียนมาน้อยอ่ะไอก็รู้ เป็นได้มากก็แค่คนงานก่อสร้างนี่แหละไอ
ไม่โกงไม่กินมาแล้ว กินไปคนเดียวเถอะ
มาแล้วค่ะคุณบีกาแฟร้อนค่ะ
ป้าของฉันเอาเหมือนเดิม
ได้รอแป๊บ อ่ะนี่ แกเป็นอะไรของแกอาย นั่งถอนหายใจอยู่นั่นแหละ
ก็เบื่อผัวนะสิป้า มันไม่ยอมไปหางานอื่นทำนอกจากคนงานก่อสร้างอ่ะ ฉันละเบื่อกับข้าวถุง ฉันอยากมีเงินใช้ อยากกินกับข้าวดีๆกับเขาบ้างอ่ะ
ถ้าคุณเบื่อคุณไปทำงานกับผมไหมล่ะครับ พอดีบริษัทผมต้องการแม่บ้านอยู่พอดีเลย ป้าครับ ค่ากาแฟเท่าไหร่ครับ
อ๋อสามสิบบาทจ้าคุณบี
ไม่ต้องทอนนะครับ
อืมขอบคุณมากค่ะ เฮ้ยเฮ้ยอาย แกก็ลองไปสมัครที่บริษัทคุณบีดูสิ บริษัทเขาอยู่แค่นี้เอง บริษัทใหญ่โตด้วยนะ
ได้ เดี๋ยวฉันลองไปสมัครดูนะป้า
อยู่นี่นี่เอง
อ่ะ
ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอนะอาย เป็นพนักงานออฟฟิศ
จริงเหรอคะคุณบี
แต่ถ้าเธออยากจะเป็นมากกว่านั้นก็ได้นะ
ฉันต้องทำยังไงคะ
ตำแหน่งเมียของฉันอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ได้ทั้งบ้าน ได้ทั้งรถ สำหรับเธอ เหมาะกับการเป็นคนดูแลของฉันมากนะ
อาย ไอ้นี่มันเป็นใคร ทำไมแชทคุยกับมันทั้งวัน มันมีอะไรดีกว่าพี่
ก็ดีกว่าคนงานก่อสร้างแบบพี่อะ ที่ไม่ว่าจะอยู่กี่ปี ก็ยังเป็นคนงานก่อสร้างเหมือนเดิม ไม่มีวันเจริญขึ้นสักที
ไอ้นอกใจพี่ ไอ้ทำกับพี่แบบนี้ได้ยังไงอะไอ้อะเอ้ย
มากกว่านี้ฉันก็ทำได้ พี่รู้ก็ดีแล้ว ฉันจะได้ไม่ต้องหาเหตุผลในการเลิกกับพี่
อายอาย พี่ผิด เพราะว่าพี่เป็นแค่คนงานก่อสร้างใช่ไหมอาย
ใช่ พี่มันเป็นแค่คนงานก่อสร้าง ที่ไม่มีวันรวย จำไว้ คนอย่างพี่ จนยังไงก็จนอยู่อย่างนั้น ฉันขอไม่อยู่ด้วยนะ
อาย อาย
ขอโทษนะคะ
ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
อ่าใช่คุณอายหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ฉันมาหาคุณบีค่ะ
ได้นัดเอาไว้หรือเปล่าคะ
คงไม่ต้องนัดหรอกค่ะ อย่างฉันเนี่ย คุณบีเขาว่างเสมอ
หมายความว่าไงคะ
ฉันเป็นเมียคุณบีค่ะอ้อฉันเป็นเมียใหม่คุณบีที่จะมาแทนที่เมียเก่าอย่างคุณไงคะคุณอาย
คิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ ที่จะมาแทนที่กันง่ายๆ คุณแน่ใจแล้วเหรอ
ถ้าฉันไม่แน่ใจหรือว่าไม่แน่จริง ฉันจะกล้ามาเหรอคะคุณอาย
นางตัวดี
เฮ้ยคุณจะทำอะไรของคุณเนี่ยอาย
ก็จะตบสั่งสอนผู้หญิงหน้าด้านคนนี้ไง
คุณไม่มีสิทธิ์ทำอะไรทั้งนั้นนะ คุณรัตติมาเนี่ยเขาเป็นเมียผม แล้วเขากำลังจะมาทำงานที่นี่แทนคุณ
คุณจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะคุณ
ทำไมผมจะทำไม่ได้ คุณคิดว่าคุณเป็นใครอ่ะ คุณก็แค่ผู้หญิงอยากได้ความสบาย ผมก็ให้ความสบายกับคุณไปทั้งปีแล้วนี่ แทนที่คุณจะกลับไปหาผัวไอ้คนก่อสร้างนั่น ผมได้ข่าวว่าเขาอ่ะ เป็นถึงเจ้าของบริษัทก่อสร้างไปแล้ว อาย พรุ่งนี้คุณอ่ะเตรียมเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านผมไปได้เลย เพราะที่เนี่ยไม่เหมาะสมกับผู้หญิงอย่างคุณ
ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
อาย รัตติมา เราไปกันเถอะ
บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ
ป้า ของฉันต้องเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ได้จ้า
เอาอาย
อ้าวพี่ออฟสบายดีไหม ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างแล้วนี่ คงจะร่ำรวยแล้วสินะ
แล้วอายล่ะ มีความสุขอยู่เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
ฉันไม่มีความสุขเลย คิดถึงแต่พี่ แล้วก็ตอนนี้ฉันก็ยังไม่มีใครนะ
อายรู้ไหม ตั้งแต่วันที่อายทิ้งพี่ไปเนี่ย พี่ก็ยังไม่มีใครเหมือนกัน
อืม งั้น เรากลับมาคืนดีกันไหม อย่างน้อยเราก็เคยเป็นผัวเมียกันนะ
คงไม่ได้หรอกอาย พี่คงเป็นได้แค่ผัวเก่าที่เป็นแค่คนงานก่อสร้างกระจอกกระจอก แต่ตอนเนี้ย พี่เป็นเจ้าของโรงงานรับเหมาก่อสร้าง พี่ไม่สามารถที่จะไปเป็นผัวเก่าอายได้อีกต่อไป และพี่ก็ไม่ได้จนและกระจอกต้อยต่ำเหมือนอย่างที่อายเคยดูถูกพี่เอาไว้ และที่สำคัญ พี่หมดรักอายไปนานแล้ว ป้าครับ เดี๋ยวบินของผู้หญิงคนนี้ มาเก็บเงินที่ผมนะครับ
ได้ค่ะ
พี่ไปก่อนนะอาย